ไงคะ
ก็ อย่างที่บอกเรามีของให้เด็กเราก็เลยมีของให้ภรรยาด้วย
ว้ายเดี๋ยวมันจะน้อยหน้าเหรอ
เรามีของให้เด็กน้อยเด็กน้อยน่ารัก
เติมรักทุกวันเลยอ่ะคนถือกล้องอิจฉานะ
เด็กน้อยน่ารักมาก
ไม่ชอบปลาร้านี้แต่ว่าอร่อย
ไม่
บุ๋ม
ยี่ห้อเดิมแต่ว่า
มีของให้เด็กก็มีของให้บุ๋ม
ให้ผิดจังหวะมาก
จริงๆ
เอาไหมคะ
ถอดพี่บุ๋มถอด
ถอดถุงมือค่ะ
อะไรถอดถุงมือก่อนถอดถุงมือก่อน
ใครเห็นมั้งคะว่าประดาวกระเด็นใส่หนู
อีฟก่อนนะห้ามลงก่อนนะ
ให้บุ๋ม ต้องให้โมนี่กับโตไงแล้วก็ให้บุ๋มด้วยแล้วก็ให้บุ๋ม
ให้กอดผมก่อนผมอยากได้ความรักมากกว่า
แต่แล้วบุ๋มรีบมีลูกนะแต่วิจะเล่นกับบูวิจะไม่กวนบุ๋มเลย
ปลอมมะ
บอกว่าแปะ
ถ้ามีลูกพี่พีชจะรักพี่บุ๋มหรือว่าลูกมากกว่า
ก็ดูจากวันนี้ก็เห็นว่ารักพี่บุ๋มมากกว่า
ไม่จริงเลยจ้า
เพราะว่าไม่ใช่พี่
อ่ะแม่แก อะไรยะอะไรยะ
อะไรอ่ะ หนูเห็นดอกมันใช่แน่ๆ
ว้าย
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครอ่ะ
ไม่รู้ก็เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อมาฝากหนู
อุ้ยถูกใจมากๆเลยฉันเห็น
ยังไม่ได้เปิดเจ๊
ชอบมากเลยอ่ะฉันอยากจะใช้ทุกวัน
มายัง
ผมใช้ทุกวัน อะไรอ่ะพี่พีท
มันเป็นดอกไม้อ่ะ
อุ้ยน่ารักน่ารัก
อะไร
ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ
อามิเลีย
เออที่เขาบอกเขาชอบ
อุ้ย
เราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันเพราะของไม่พอใส่
รักไหม อันนี้เป็นดอกที่หนูชอบใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่เชื่อตรงนั้นค่ะ part 2ของ IQ